เออ ครับใส่ดังตรงไว้ ถึกไฟใหญ่เทียว่าปู มันจนแตกครับพี่น้องหลังแตกครับอย่าง ไฟฮอนๆครับพี่น้องเบิ้งความมันครับเหลี่ยมระยุบระยับ นี่กับแจ่วพริกผง อุ้ยใส่บักนาวหน่อยหนึงครับพี่น้อง บ้า นี่จะรุ่นนี้เลยครับพี่น้อง รุ่นใหญ่ๆเลยครับ มันตะปลาหมอแต่เนาะพี่น้องมันนี่ เออเออ มันครับ น้ำล้นห้วยล้นหนองแล้วพี่น้อง ล้นกันแท่หน้าแล้วครับ มองไส้เบ็ดหมายไส้เบ็ดเฮายังงามเลยครับ ลงคลองที ตะเวนกำลังโผล่เพครับพี่น้อง สวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดี พ่อแม่พี่น้องสุขุทุกคนครับผมสวัสดีท่านผู้ชมเนาะครับเนาะ บรรจง Family ครับมื้อนี้กลับมาเจอกันช่วงแรงๆครับพี่น้องไม่ได้พอกันประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะครับเนาะ หลังจาก ลงคลิปอยู่เชียงรายเบิ่งเนาะครับพี่น้องในคลิปเดียวครับพี่น้องน้ำมันท่วม มื้อนี้ก็กลับมาเหตุการณ์ที่งานที่เก่าแล้วก็ มื้อนี้ว่าง บ่แม่นบ่ว่างหรอกพี่น้องเหตุงานที่เก่าแล้วแล้วก็มื้อนี้ เลิกเว้นหน่อยหนึงก็เลยก้นใส่เดือนมาหา ใส่เบ็ดครับพี่น้องใส่เบ็ดไปไว้กินครับ บรรยากาศน้ำท่วมครับพี่น้องน้ำท่วม น้ำหนองนะครับเนาะ ครับ หล่นมาพี่พี่น้อง ท่วมแล้วท่วมให้หน้าไปแล้ว ลงไปพูดครับพี่น้อง ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นมาเก็บหอยครับพี่น้อง อืม ครับผู้ใหญ่บ้านได้นั่นครับ <laughs> หลายๆว่าพัว
อย่างเงี้ย
เนี่ยใส่เดือน
นี่ยังหลายเลยพุ่นอ่ะ
พูดอ่ะ หอยเต็มคุอันเนี้ยพี่น้อง
ไอ้บักหอยเชอรี่ เบิ่งหอยเด้อมาเก็บใส่กันเนี่ย
<laughs>
ยังหลายเลยบักหอยหอยเสือผ้า
ผู้เทถิ่มหนีไปเลยเด้
ฮะ
เทไปหนีไปเลยเด้
เรื่องก็เถอะครับ
เออ ครับใส่ดังตรงไว้ ถึกไฟใหญ่เทียว่าปัว
ปลาตะเพียน ตัวหนึ่งอยู่
อืม
ต้นฟ้ามือ
โอเคครับพี่น้องไปไปลุยใส่เบ็ดกันครับ ใส่น้ำให้หน้านี่แหละพี่น้องใส่ หมิ่งหน้า เอาเบ็ดมาสี่สิบสิบขั้นครับ เบ็ดเท่าพร้อม เหยื่อมือนี่เป็นเหยื่อใส่เดือนครับใส่เดือนใหญ่ บ่แม่นใส่เดือนคดครับพี่น้องใส่เดือนใหญ่ ตัวใหญ่ๆนี่แหละครับ ครับ ตัดเอาครับพี่น้อง ตัดเสมอเบ็ดเอาครับ มัน มันตัวใหญ่หลายเขาก็ตัดเอา ใส่น้ำข้องหมองนี่จักหน่อยครับแล้วแหวกไป แหวกไปน้ำไหหน้านะครับเนาะ ไปครับพี่น้องไปลุยกันครับสิมันมามันมื้อนี้ก็ลองเบิ่งครับพี่น้องน้ำล้นไหมครับผม ใส่เดือนใหญ่ก็ดีประมาณนี้ครับพี่น้อง ตัดเสมอเบ็ดเนาะครับเนาะ มันประหยัดประหยัดเงี้ยครับพี่น้องใส่เดือนใหญ่ ประหยัด บรรยากาศอยู่ ทุ่งนาไปแหละพี่น้อง อยากไม่ปิ้งได้พี่น้อง เรียบร้อยครับพี่น้องสุก เสร็จสมบูรณ์ครับพี่น้องพร้อมกินแล้ว นะครับ ปลาหมอมันมันดีพี่น้อง อย่ามงมงอยู่ครับ นะครับ มันระยิบระยับเลยพี่น้อง นี่ครับสังเกตตรงสันหลังมันครับ ปลามันมันจะแตกแบบนี้ครับถือความห่อน ระยิบระยับอุ้ยมาพี่น้องมา แซ่บๆลงกันครับ เจียวพริกผงครับพี่น้อง เจียวพริกผงใส่ผักนาว สมๆครับพี่น้อง กินท้องสองครับผม อ่ะพี่น้องมา แซ่บน้องกันครับพี่น้อง ปลาหมอ มันด้วย โอ้ยห่อน มันหย่อยๆเลยพี่น้อง อืม มันดีพี่น้อง ปลากำลังมันครับ เพราะว่ามัน ปลายฝนต้นหนาวแล้วพี่น้องเนาะ กำลังสิเข้าหน้าหนาวครับพี่น้องเดือนตุลาเนาะครับ ปลากำลังมันครับ ข้าวเหนียวห่อนๆเด้เนาะพี่น้อง ห่อน พี่น้องไปรุ่นยามเบ็ดครับผม ลุยน้ำไปเลย เดี๋ยวจะแต้มบ่เนาะพี่น้อง ถ้ารอบแรกผมยางเซิร์ฟๆเงียบไปเลยครับ ก็ถือ ไม่กินอยู่เลยพี่น้องไม่ ขั้นเบ็ดมันจมน้ำอยู่เลยไม่ปลาตอดอยู่เลยครับ ถ้าว่าติด น้ำล้น ข้างนี้นี่พี่น้อง ยางผ้าน้ำนี่แหละ <coughs> เงียบดีแต่พี่น้อง น้องนี่หมูครับพี่น้องน้องนี่หมู อู้ปลาคอครับพี่น้องปลาคอ นี่ครับนี่ครับ นี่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  นี่ครับนี่นี่ เรียบร้อยครับผม หนึ่งแต้ม เห็นล่ะ อุ้ยอุ้ยเบ็ดหัก <laughs> เบ็ดหักเลยพี่น้อง อู้ตัวอ้วนเดี๋ยวพี่น้อง ว่าไหมครับ เฮียเขียดได้เรื่องครับพี่น้องจับเขียดหอยไว้ นี่แหละครับ ได้การ หนึ่งแต้มมาแล้วครับ ถุยไว้ โอ้ยเบ็ดหักครับพี่น้อง ข้างในระบัดนี้ พี่น้องแต้มนี่ ปลาหมอครับพี่น้อง เห็นไหมครับ โอ้โห ตัวเบลเลอร์ครับพี่น้อง ปลาหมอ ว้า ว้าตัวใหญ่ครับพี่น้องปลาหมอ ปลดปลาหมอ เดี๋ยวผมเอาเงี้ยเขียดใส่ไว้กันพี่น้อง ใส่แท่นเลยครับ กดกันก่อนพูดนะครับ ตำปื้อเลยครับ พี่น้องครับยามเรียบร้อยแล้วครับ อาจจะบ่ได้ถ่ายเบื้องสู่หลังเนาะครับพี่น้อง ถ่ายแต่หลังที่มันถือเนาะครับเนาะถือสองตัวครับพี่น้อง ปลาคอตัวหนึ่งกับปลาปลาหมอเนาะครับเนาะเพราะมันงามนี่แหละครับพี่น้อง มืออื้อเศร้าพุ่นนะครับตั้งที่ได้เจอกันอีกจักรอบเนาะครับเนาะ นี่ใส่เหี้ยเขียดไว้พี่น้องอยู่ในคลองครับ ใส่เหี้ยเขียดไว้ในคลองหลังหนึ่งนี่แหละ แล้วก็ใส่เรือนสองหลังด้วยนี่ นอกนั้นก็น้ำไหหน้าครับพี่น้อง เจอกันมื้อเช้าครับพี่น้องครับมื้อสิมันบ่ รอลุ้นรอติดตามต่อไปครับผม สวัสดีครับสวัสดี กันตอนเช้าครับพี่น้อง มาลุ้นรอบเช้ากันครับพี่น้องครับสุดยามเบ็ดครับพี่น้องใส่เหียเขียดไว้อยู่ข้างคลอง หลังนี้ครับบ่กินเลยครับพี่น้องเหียเขียด เออแปลกครับพี่น้อง เขียดก็ยังดิ้นอยู่เลยครับ ปลาปีนี้มันบ่หลายคือทุกปีครับพี่น้องเพราะว่ามันแรงนะครับเนาะแรงแล้วก็ น้ำแห้งแล้วก็เขาก็ว่านแหกันหลายโพด ปลาหม่องใดก็สิเบิดก็สิน้อยลงไปครับพี่น้องเพราะถ้าน้ำรวดมามันก็ บ่ค่อยถือครับพี่น้องบ่ค่อยมีปลาปานใด แต่ว่าก็ พอได้ลุ้นเนาะพี่น้องเนาะ พอได้อยู่ได้กินแล้วครับพี่น้อง เอาหลังนี้ถือบ่เด้อ ลุ้นกัน หลังนี้ก็สิคือสิถือครับพี่น้อง อ๋อหลังนี้ถือปลาหมอครับพี่น้องอึ๊บ โอ้ตัวใหญ่แต่พี่น้อง มองครับตัวปลาหมอครับ บาดอ้วนตับเลยครับพี่น้อง ครับ ป่ากำลังแจ้งครับพี่น้องอากาศเย็นๆครับยามเช้า ปลาหมอรุ่นนี้ถือตัวหลังเนี่ยปลาคอผมเอาก็ได้ครับ นี่ครับ มายังไงหลังนี้ อ้าวถืออยู่ครับอ้าว ปลาหมอ โอ้รุ่นปลาหมอครับพี่น้องมีบักยังไงครับ มันจะใส่นี่แหละครับ ปลาหมอกระแสบเพื่อกันได้พี่น้อง ปิ่งใส่เกลือ จำข้าวเหนียวฮ้อนๆกับเจียวผงเปรี้ยวๆอย่างน้อยครับพี่น้องแซ่บ ปลาหมอมันมันตัวพี่น้องกำลังมันครับ อึ๊บ ไปครับ โอ้ ทางนี้กับปลาหมออีกแล้วพี่น้อง บ้า นี่จะรุ่นนี้เลยครับพี่น้อง รุ่นใหญ่ๆเลยครับ มันแต่ปลาหมอแต่เนาะพี่น้องมันนี่ เออเออ มันครับ หลังนี้ถือปลาคอน้อยครับพี่น้อง หืม เบิ่งครับ น้อยโพด เกียดก็ยังร้อยแรงๆอยู่นี่พี่น้อง เอาไว้ปิ้งให้ลูกไส้กันพี่น้อง มักกินปิ้งปลาเนาะพี่น้อง ปิ้งใส่เกลือ ผู้สายเลือกไม้ที่ว่าเด็ดๆเลยเด้พี่น้อง แต่ปานนี้ก็ยังบ่ถึกอยู่ ก็ขอบ่กิน มื้อนั้นก็ยามเบิดแล้วล่ะพี่น้อง เดี๋ยว ผลงานเฮามื้อนี้ก็บ่บ่บ่ตรงเป๊กครับพี่น้อง บ่ได้ตามคาดหมายปานใด ถ้าว่าก็ถือว่า ก็ได้อยู่ได้กินเนาะครับเนาะพี่น้อง บางมือกับหมานอยู่พี่น้องหมานหมานแบบตั้งตั้งเที่ยยามรอบเดียวก็ได้เก้าตัวสิบตัวนะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ค่อยหมานปานใดครับ อาจจะเป็นน้ำเหี้ยใส่เดือนน้ำแน่พี่น้องเหี้ยใส่เดือนใหญ่ส่วนมากผมบ่ค่อยใส่ดอก เพราะว่ามันบ่ดินครับพี่น้อง ยามรอบใดก็ เฮ็ดโคโลอยู่พี่น้องเฮ็ด จะรออยู่มันบ่ดินครับมันบ่เรียกมันบ่เรียกปลาเนาะครับเนาะ แต่ว่าถามว่ามันกินบ่มันกินอยู่ครับพี่น้องแต่ว่ามันอาจ กินดีเป็นบางหม่องเป็นบางพื้นที่เนาะครับเนาะคันปลาไหลหลายๆกินดีอยู่พี่น้อง อันนี้บ่เห็นปลาไหลเลยครับน้ำน้ำลังน้ำไหลก็บ่เห็น โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามก็แล้วครับพี่น้องขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่เข้ามารับชมนะครับพี่น้องโดนๆที่ได้ใส่เบ็ดเทียกะมื้อนี้ประมาณปานใด คลิปหน้าอาจสิมันก็ได้พี่น้องรอติดตามเบิ่งกันแล้วกันนะครับเนาะกด Subscribe กดไลค์กดแชร์คือเก่าครับพี่น้อง เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีพี่น้องสุขุทุกคนครับ สวัสดีครับผม มาหมานครับพี่น้องมื้อนี้ <laughs> พอได้ปิ้งได้ป่นครับพี่น้อง